สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมี น้ำยา อันนี้แม่ส้มทำเองนะคะ ทำไว้ให้แม่กับน้องเวเขาชอบกินข้าวกับน้ำยาค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยสำหรับของแม่ส้มแม่ส้มจะชอบใส่ลูกชิ้น วันนี้ไม่ได้มีขาไก่นะคะ ผักวันนี้ก็จะมี ชะอม ใบแมงลัก ใบบัวบกค่ะ มะเขือ ถั่วฝักยาว ถั่วงอก แล้วก็ ดอกหอมจ้า มาค่ะ หาข้าวหาปลามากินเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอใส่อันนี้ก่อน นี่จ้ะ ขนมจีนค่ะ ทำกินเอง ขนาดทำคิดว่าไม่เผ็ดแล้วยายจุกยังบอกว่าเผ็ดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ใส่พริกหอมๆหอมจริง หมด หมดแล้วค่ะ มีไข่ต้มด้วยนะคะ กลัวจามจ้ะ กลืนน้ำลาย ทำเอง หอมเอง อร่อยเองค่ะ ถั่วฝักยาวใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ ถั่วงอก ใส่เยอะๆ แล้วก็ มะเขือ หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันนะคะ อืม มีผักกาดดองด้วยค่ะ ผักกาดดองนี้เดี๋ยวเอาแก้มแก้มเอา มาจ้า กินชามใหญ่โตมากเลยวันนี้เป็นกะละมังค่ะ หวาน อืม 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 อร่อยค่ะ แซ่บ เผ็ดค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหะด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ